นะครับย้ำนะครับลูกค้าที่โทรหาผมนะครับก่อนวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับเพื่อจองสินค้าตัวนี้ รับส่วนลด หนึ่งแสน บาทแถมชุดดูแลรักษาอีก สามหมื่น บาทรวมเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับโทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับเมื่อนี้นะครับต้อนรับนะครับเทศกาลนะครับเก็บเกี่ยวนะครับผลผลิตของเขาใกล้สิมาฮอดแล้วนะครับเมื่อนี้นะครับผมพาชมนะครับรีวิวกันอีกรอบนะครับกับรถเกี่ยวข้าวนะครับอิเซกินะครับ เอช ซี แปดสิบ พี Plus นะครับรุ่นนี้นะครับขายดีมากนะครับปีที่แล้วนะครับจับจองกันไม่หวาดไม่ไหวจนไม่มีรถส่งนะครับปีนี้นะครับรถสินค้าเข้าแล้วนะครับก็รีบมาจับจองกันเดี๋ยวผมดูพาดูพาชมกันนะครับอ่ะ ครับตัวนี้เป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับขนาดแปดสิบนะครับแรงม้าเทอร์โบนะครับแบบอุ้มนะครับขนาดอุ้มนะครับบรรจุได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลิตรนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลิตรนะครับหรือประมาณนะครับถ้าตีเป็นตันก็ประมาณตันสองหรือตันสามนะครับข้าวแห้งนะครับประมาณนี้ครับจุดเด่นนะครับ หน้าหน้ากว้างนะครับสองเมตรนะครับตัวนี้นะครับหน้าหน้าเกี่ยวนะครับค่อนข้างกว้างครับ สองเมตรนะครับอ่าครับ ขนาดบรรจุนะครับถังนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลิตรตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับการทำงานนะครับควบคุมได้ง่ายนะครับด้วยจอยสติ๊กนะครับแท่งเดียวนะครับนะครับ จะยกหัวจะ คว่ำจะทำงานได้ แค่ใช้งานแค่มือขวามือเดียวนะครับใช้งานได้ง่ายนะครับสามารถ ดำเนินการได้นะครับเก็บเกี่ยวได้คล่องตัวนะครับอ่าจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของอิเซกินะครับมาดู track กันครับดู track กันนะครับ ช่วงล่างนะครับแชสซีนะครับขนาดหนานะครับดู roller ครับดูแชสซีนะครับ นะครับ เหล็กหนานะครับเหล็กเหนียวนะครับไม่ขาดไม่หักนะครับไม่ขาดไม่หักนะครับ track นะครับ track เต็มนะครับแบบกระดูกงูซ้อนกลางนะครับตัวนี้นะครับลุยนาลมได้ดีนะครับจะนาลมนะครับไปได้ดีนะครับมาดูด้านหลังนะครับจะเห็น นะฮะ track นะครับ track อ่า track ออกแบบมาเป็นลักษณะพิเศษนะครับตัวนี้จะลุยนาลมได้ดีนะครับดูแชสซีเห็นไหมครับพอก้มมาดูข้างล่างแล้วเนี่ยเห็นความหนาของเหล็กนะครับ นะครับตัวนี้นะครับอ่า ถังน้ำมันนะครับตัวนี้อ่า ถังน้ำมันมาพร้อมกาบนะครับอ่าแน่นอนว่าไม่มีการแตกไม่มีการบิดนะครับลงนาได้นะครับไม่ต้องกลัวชนตอ ตัวปล่อยข้าวนะครับท่อขนาดใหญ่นะครับสามารถปล่อยข้าวได้เร็วมากนะครับอ่ารัศมีหมุนนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้นะครับหมุนได้ยกสูงได้นะครับปล่อยข้าวได้เร็วนะครับปล่อยข้าวได้เร็วนะครับ อ่า ครับอ่าเป็นระบบสายพานนะครับเป็นระบบสายพาน มีระบบ safety นะครับใช้สายพานใช้ระบบ safety เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ จุดเด่นนะครับ หลักๆเลยนะครับที่ลูกค้าใช้แล้วลูกค้า happy ลูกค้าพอใจสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวอิเซกิคือ ข้าวสะอาดนะครับ มาดูระบบการนะครับ ตะแกรงของเขานะครับ ปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับได้ ปรับแรงลมได้ ปรับการ กองเศษสิ่งที่เศษฟางเศษ ที่ไม่ใช่เมล็ดข้าวได้นะครับดังนั้นผู้ที่ใช้งานรถอิเซกิจะรู้ดีว่ารถอิเซกินะครับรถเกี่ยวข้าวอิเซกิเนี่ยจุดเด่นหลักๆเลยคือเรื่องของความสะอาดของข้าวนะครับ ข้าวจะสิ่งเจือปนน้อยมากนะครับจะสิ่งเจือปนน้อยมากนะครับ ครับ ก็เป็นคร่าวๆครับมาถึงราคานะครับราคา อิเซกิ เอช ซี แปดสิบ พี Plus ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับจองวันนี้นะครับรับโปรโมชั่นช่วยดาว หนึ่งแสน บาทนะครับรับโปรโมชั่นช่วยดาว หนึ่งแสน บาทนะครับ ยังไม่พอยังไม่พอนะครับลูกค้าท่านไหนโทรเข้ามาหาผมนะครับภายในนะครับวันที่นะครับสิบห้า กันยายนนี้นะครับรับอะไหล่ชุดแถมชุดบำรุงรักษาอีก สามหมื่น บาทนะครับรวมเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับย้ำนะครับลูกค้าที่โทรหาผมนะครับก่อนวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับเพื่อจองสินค้าตัวนี้ รับส่วนลด หนึ่งแสน บาทแถมชุดดูแลรักษาอีก สามหมื่น บาทรวมเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับโทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับรีบโทรมาครับก่อน สิบห้า กันยายนนี้นะครับรับโปรเด็ดๆไปเลยมูลค่าสูงสุด หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับครับไว้พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากไว้กับโปรโมชั่นแรงๆ เอช ซี แปดสิบ พี Plus ครับสวัสดีครับ